สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Salmon Gaming กันอีกครั้ง วันนี้ผมไปได้ตัวนี้มานะครับ ก็คือจะเป็นตัวของชุดพิเศษเพื่อนักสะสมของสเตลล่าสายฟ้าฟาด ของแสงทางสเตลล่าคือผมไม่ได้ซื้อ แต่ผมมาซื้อของสเตลล่าสายฟ้าฟาดนะครับ ข้างหน้ามันก็จะมีเป็นอันนี้เป็นสมุดรวมภาพการ์ด แล้วก็มีอ่าอันนี้ก็คือเป็นการ์ด promo มีเขียนว่าชุดพิเศษเพื่อนักสะสม แล้วก็ชุดเสริมสิบซอง ส่วนข้างหลังก็จะมีเขียนว่าเออนู่นนี่นั่นชุดชุดชุดสุดหรู นี่หรูแล้วเหรอ นี่นี่คือหรูแล้วใช่ไหมอ่าหรูก็หรู ชุดสุดหรูพร้อมการ์ด promo และสมุดรวมภาพการ์ดทุกใบที่ออกในชุด อ่า มีก็บอกว่าสมุดรวมภาพการ์ดเป็นมีแบบรวมเสน่ห์ด้วยนั่น ภาพการ์ดทั้งหมด promo promo อันนี้เป็นอ่ะเออบอกว่า art rare มีอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็มีของที่รวมอยู่ในชุดซึ่งเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้ว มีอะไร มี promo มีชุดเสริม มีสมุดรวมภาพการ์ด แล้วก็มีอันนี้เป็นการ์ดที่แนะนำมา battle ด้วยพิกาชู อี เอ็กซ์ เขาบอกว่ามา battle ด้วยพิกาชู อี เอ็กซ์ แต่เราจะได้พิกาชู อี เอ็กซ์ มา battle ไหม ก็ต้องดู ที่การประเภทเทเลสตัลสเตลล่าการ์ดชุดเสริมสเตลล่าสายฟ้าฟาด มีมีการ์ดแบบสุ่ม ห้า ใบ การ์ดที่แนะนำไม่ได้มีทุกสอง การ์ดที่แนะนำมีอะไรบ้าง มีโลคารอส อี เอ็กซ์ พิกาชู อี เอ็กซ์ ลาติอัส อี เอ็กซ์ แล้วก็อโลล่านาชิ อี เอ็กซ์ ข้างล่างก็มีนู่นนี่นั่น อายุผู้เล่น เหมาะสำหรับอายุเด็กอายุต่ำกว่าแปดขวบขึ้นไป คำเตือนห้ามนำเข้าปาก มันจะเดี๋ยวนะ มันก็ต้องแปลว่ามันมันต้องมีใครเคยเอาการ์ดเข้าปากเหรอ แล้วก็ห้ามเล่นใกล้เปลวไฟ อ่าโอเค มา เรามาเปิดกันเถอะ อ่ะปึ๊บ แปะ เปาะพลาสติก แปะ อย่างแรกเราดูนี้กันก่อน สมุดรวมภาพการ์ด หน้าตาแบบจริงๆจังๆ เห็นจากชัดๆว่ามัน ว่ามันมี texture ที่ดีมากข้างหลัง Trading Game Scarlet Violet เปิดมาหน้าแรกเราเจอกับพิกาชู อีกหน้าหนึ่งก็จะแบบอ่าเขียนว่าแบบอันนี้จะเป็นสารบัญมีแบบสนีโอ้โหการ์ดชุดทีพิสนีอะไรบ้างอ่าเรามาเปิดดูกันหน้าเละหน้าต่อมาอ่ะมีปิกาชูมีนี่ก็ปิกาชู มันจับจองปิกาชูอ่ะฮะ แนะนำมีตัวไหนน่าสนใจอาโรนานาชิชายาสึแล้วก็ซาซันดราอยากได้ซาซันดรานะมันมันแบบมันเป็นการ์ดที่น่าเกลียดมากอะทิ้งฝ่ายตรงทิ้งการ์ดฝ่ายตรงข้าม ยิงฝ่ายตรงข้ามทำทุกอย่าง นั่นแหละ ต่อมาฝั่งนี้ก็เป็นการ์ดในชุด ซึ่งก็จะไปดูในเว็บก็ได้ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นแบบนี่เป็นแบบหนังสือหนึ่งตามนั้นนี่โซบิกก็อยากได้กูอามาก็อยากได้สกูวิลเลนก็อยากได้ แต่ ขอซาซาด้าดีกว่า ปิกาจูก็ได้ อะไรก็ได้ ที่มันดี นี่ มีโน่นนี่นั่น นี่ อ่ะ มาถึงแล้ว สลับ เอสเปค แล้วก็นี่ เอ อาร์ เอ อาร์ แบบโซเบตนี่ โซเบต เอ อาร์ ที่มาก ใบละร้อยได้มั้งเนี่ย แต่ว่าไอจิบไอแรคอยเนี่ย แรคอยเนี่ย สามร้อย ถ้าจำไม่ผิดเหลือจะแค่สองร้อยก็ได้หน้าต่อมา เอ อาร์ ต่อ ย้อย แล้วก็เป็น เอส อาร์ เนาะ เอส อาร์ ฝั่งนี้ก็เป็น เอส อาร์ ต่อ โอ้ ทองมาก นึกว่า นึก นึกว่า ยู อาร์ ตอนแรกมันเห็นทองทอง เนี่ยใบเนี้ย ตอนแรกเห็นทองทองนึกว่า ยู อาร์ อ่า เอส อาร์ แบบ เทรนเนอร์ ซัพพอร์ต อืม เอามา เอส เอ อาร์ ปิกาชู ปิกาชู เอส เอ อาร์ เนี่ย สองสามพัน สองสามพัน วัด นี่ แล้วก็ S เอส เอ อาร์ ไปอื่น ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็สองสามพัน ที่เหลือจำไม่ได้ แต่ที่รู้คือไอ้ปิกาจู สองสามพัน เปล เปลก็สองสามพัน นั่นแหละ ไม่มี อืม มีโฆษณา โปเกมอนสุดขอบฟ้าเดอะซีรีส์ด้วย ดูข้อมูลอนิเมะล่าสุดได้บนช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของโปเกมอนนะ โอเค โปเกมอนการผจญภัยของริโกะกับรอย โอเค อ่ะ จบแล้วเหรอ อ่ะ โอเค จบแล้ว โอเค เรามาดูสิ่งต่อไป อ่ะ แปะออกมากัน อ้าว มีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งอะ แกะ ย้อย พลาสติก เผื่อใครอยากเห็นพลาสติก อ่า โอเค ต่อมา อ่ะ ฝั่งนี้ ห้าซอง ดูหน้าปิกาจูชัดๆ ปิกาจู ปิกาจูทำไม ทำไมปิกาจูไม่ชัด เออ ปิกาจู อ่า นั่นแหละ ปิกาจู ปิกาจูห้าซอง ฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ปิกาจูห้าซอง กับ อาโลล่าดักทิโอ ร่างหนึ่ง เอช พี ร้อยสิบ มีท่าโจมตี ทรีบิงโก ตีฟรีด้วยไม่ต้องใช้พลังงาน ร้อยยี่สิบ damage แต่ถ้าการ์ดบนมือไม่ใช่สาม ก็คือล้มเหลว แล้ว art มัน มันมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาบอกว่ามันดูขัดใจ แต่มันก็ดูน่ารักดีอะ มันดูสวยๆ มัน มันดูได้ไหมอะ มันดูน่ารักอะ ข้างหลัง ปกติ เป็นแบบ อ่ะ กล้อง ทำไมกล้องไม่ชัด โบโม H อ่ะ สองศูนย์หก เอส วี พี โอเค ขออนุญาตไม่อ่านชื่อคน คน คนวาด แล้ว กูอ่านผิด มา ปิกาชู เรามาเอา พิกาชูซองแรก ขอฉีกจากด้านหลังดีไหม กรรไกร กรรไกรอยู่นี่ อ่ะ ซองแรกขอแบบตัดหัว ตัดหัวปิกาจู ไม่ใช่ เออ โอเค ปิกาจูไม่โดนตัด โอเค ตัดข้างบน ชืบชาบ ชืบชาบ มาครับ ซองแรก ทามาซาราชิ ใบแรกก็ชื่อยากเลย ใบที่สอง โคฟูไร ใช่ไหม มันคือโคฟูไรใช่ไหม ไม่ใช่โคฟูโรเนาะ ใบที่สาม โดมิเรอร์ ใบที่สี่ เอซัน ชื่อ ชื่อแต่ละตัว แล้วใบสุดท้าย นัชชี่ นัชชี่ก็อยากได้ แต่ไม่ใช่นัชชี่ตัวนี้ อ่ะ ไป ซองที่สอง อ่ะ มากันต่อนะกับปิกาจู ปิกาจูเหอะ ใบแรก โดริวสึ ใบต่อมา โคฟูคิมูชิ ชื่อแต่ละตัว ใบที่สาม อารุคุ จิระ ใบต่อมา เอ้ย ฟอยฟอย สติลล่า พิกาชูไหม พลังจิต โอ้ย จบละ ใบที่ไม่ได้อยากละ ที่ไม่อยากได้ที่สุดที่เป็น อี เอ็กซ์ Stella ขออนุญาตเก็บมันไว้ก่อน ขออนุญาตยังไม่เปิดมัน ถุงเหล็ก โอเค ใบนั้นเก็บไว้ เพราะผมรู้แล้วมันคือตัวอะไร แต่ผมจะเก็บมันไว้ ผมไม่อยากเห็นหน้ามัน มา ซองต่อมา ใบแรก คาโบ โอเค คาโบ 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 คาโบมาแล้ว โซเวตกับกูเรนอาม่ามา เอา โอ้ย กล้อง มาต่อได้ไหม ฮิราฮินะ ดาดาริน ดันดาดัน ต่อมา ไซยาน ไซยาโน มาละ มาละ คุณไซยาโนครับ คุณไซยาโนเข้าไปต่อไปคืออะไรครับ ฉงเจี้ยน รูปอันตราย โอเค โอเค อี เอ็กซ์ ตัวนั้นน่ะ ฉันจะไม่ยุ่งกับแก เดี๋ยวเก็บไว้ซองหนึ่งขอแกะแบบ แบบที่ไม่ใช่ตัดอ่ะ เออ ขอแกะแบบ ใช้มืออ่ะ เดี๋ยวนะ ซองนี้ได้ไหม ซองนี้ดื้อไหม มันแกะยังไงเนี่ยถามจริง ทำไมวันก่อนมันยังแกะได้อยู่ เออ ตัดไป เดี๋ยวเก็บมาอีกซองนึงใช่ไหมโอเค เออมันดื้อ อุนกามอส คอยเรียคอยอยู่ไหน ฟรีจิโอ เดียวก้า โอเค เทพ ถ้าโจมตี โอ้โห กล้อง กล้องความชัดเท่ากับศูนย์ Time Control แล้วก็ได้สองใบมันไว้ top deck เหรอ โอเค แล้วก็ Walker โอเค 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 แต่มันยังไม่มีอะไรเลยนะ นอกจาก อี เอ็กซ์ หนึ่งใบอะ อี เอ็กซ์ ที่ไม่ที่เราไม่ได้ต้องการที่สุดอะ มารอบนี้เขาแบบ ห้า ห้า ห้าสองใช่ไหม ห้าแหละ แต่มันไม่ออกมาห้า มัน มัน มันดื้อซองหนึ่งอะ เออ มันดื้อสองซองเลยด้วย เอาแล้วมันไม่ออกมาใบ โอ้โห มันไม่ออกมาเยอะเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวค่อยออกแล้วกัน ใบที่มันดื้ออะ มามามา ปิกาชูจงออกมา นี่มา ชู โอเค นี่มาชู ทาทักโกะ บาโอกิ อาโลล่านาชิ อี เอ็กซ์ โอเค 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 อี เอ็กซ์ ตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ เก่ง เก่งมาก ถึงเก่งที่สุด เนาะ อี เอ็กซ์ แบบสเตลล่าเนาะ มะพร้าวนี่ หมุน หมุน หมุนมือหนึ่งตลบ หมุนมือสองตลบหน่อย อ่ะ โอเค อโลล่านาชิ อี เอ็กซ์ แล้วก็แอปปริล ชิมามะ โอเค เมื่อกี้ได้ใส่แอปปริลผิดที่ ไม่เป็นไร วัคคาเนซุมิ คารานะคุชิ ไอ เอ็น อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ สามใบแล้วเนี่ย เอ้ย หนึ่งบล็อกคือมันมี อี เอ็กซ์ ห้าใบ อันนี้ก็คือเราได้ อี เอ็กซ์ มาสามใบ ถือว่าตึง แต่ใบนั้นน่ะ อืม ไอ เอ็น อี เอ็กซ์ เสร็จ อืม แอปเปิลน่าจะอยู่หลัง ไอ เอ็น เมลาวา แคปไซจิ โอ้ย โอ้ย กล้องอีกแล้ว กล้องดื้อกล้องดื้อ โอโดริ โดริ มาลิลิ ใบนี้เก่ง ความสามารถทำให้มันสามารถตี สองร้อยสามสิบ ด้วยพลังงานลูกเดียวได้ พลังงานพลังจิตลูกเดียวได้ จดหมายรบกวน อืม เราจะทำอีกแล้ว ฮาลจิระ ฮะ ฮัก ฮาลจิระ โอ้ ชื่อ โมโนสึ มีอะไรอีกไหมเนี่ย ฮาจิเกเตอร์ ลาติโอส เวนิวัล อ่าแบบสอบถาม อ่ะ ดิวลันดอน อ่ะ ทามาซาราชิ โคฟูไร ไม่ชินท่าต่อสู้ฟูออนไลน์ ชื่อคุ้นๆเหมือนเหมือนยาสีฟันยังไงไม่รู้ อะไร เนียโอนิกซ์ อือฮึ ส่วนใบที่ดื้อออกมา จิบาคอย อืม นั่นแหละ มีคอย ใช่ไหม ตอนแรกมันมีคอยใบหนึ่งใช่ไหม หาแป๊บ หาไม่เจอ คอยหาย คอย คอยไปไหนลูก คอย คอยไปไหน คอยอยู่ไหน อันนี้ไง คอยอยู่นี่ อ่ะ แล้วเมื่อกี้ก็ได้จิบาคอย เออ มีทุกอย่าง ยกเว้น rare coin และเรายังเหลือไว้ซองหนึ่ง ขอเวลาทะเลาะกับมันแป๊บหนึ่ง อ่ะ หลังจากที่ทะเลาะกับมันมา มันต้องได้แล้วแหละ เอ อาร์ เอส อาร์ เนี่ย A สปิกก็ได้ อะไรก็ได้อะมา โฮเกเตอร์ ไค ไคเดน
จากบนฟ้า
อ่ะ ซองสุดท้ายที่ทะเลาะกับมันสักพักหนึ่ง A Spec เอ อาร์ เอส อาร์ ยิ่งดี คือ คือแบบ ไอชุดปรับแต่งเด็กอะ A ของแสงทางสเตลล่า E Spec มันยังไม่ออกอะ เอส อาร์ มัน มันก็ไม่ออก มันไม่ออกกันเลย ไอเนี้ย อันนี้การน้อยกว่า เนาะ ขอ เอ อาร์ เนาะ มา เอ อาร์ อะไรก็ได้ แต่ขอนั้นสุดคือ เอ อาร์ ไม่ก็ อี เอ็กซ์ โฮเกเตอร์ ไคเดน โด โดทาคุน และ อ้าว โอเค เอ อาร์ ดูภาษาไทยกัน ยารับของมังกร หรือเรียกง่ายๆ โนซิต ในเกนชิน มา คือ เราเจอใบที่เราไม่ต้องการแล้ว ใบนี้คือ เอ้ย ไฟฟ้าใช่ไหมเมื่อกี้ มะเกียว โอเค มะเกียว มะเกียว แต่แค่อยากได้โซเบตมากกว่า เอ อาร์ เอ อาร์ นี่ โอเค ไม่แย่ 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 สวยดี เปรี้ยปวดขา ไม่ใช่ขา ปวดชา ปวดขามาไง ห้าสิบ ดาเมจ ถอยหนึ่งครั้ง ห้าฟ้าน่าจะ ก็คือต้องออกหัว ถ้าออกก้อยมัน มันกากมาก นั่นแหละ จบ